สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้ก็มาอยู่ผมเจตร์ นครเนียดเนาะก็วันนี้ผมมาสอนโหลด ROV เซิร์ฟเถื่อนเนาะก็มาสอนโหลดอีกวิธีนึงนะครับสำหรับใครที่โหลดผ่านแอปสี่สามเก้าเก้าไม่ได้หรือลิงก์อีกเป็นอีกแบบนึงโหลดไม่ได้นะครับคือเป็นแบบ โหลดช้าโหลดผ่านวิธีต่างๆที่ผมสอนมาแล้วโหลดไม่ได้นะครับอันนี้ผมมีอีกวิธีนึงครับผมมาแนะนำนะอันนี้ก็ไปเจอ โดยบังเอิญนะผมก็ โอเคผมไม่ต้องพูดมากกันก็เดี๋ยวสำหรับผมขอพูดอีกเรื่องหนึ่งคือสำหรับคนที่แบบดาวน์โหลดไม่ได้ทำอะไรไม่ ดาวน์โหลดผ่านสี่สามเก้าไม่ได้กลัวไวรัสไม่อยากดาวน์โหลดอะไรแบบโหลดผ่านแอปสี่สามเก้า ping มันเยอะ อันนี้ผมขอพูดได้ก่อนนะผมจากที่ผมลองดู นะผม ผมเคยผมมีผมลองโหลดทั้งสามวิธีแล้วนะผมวิธีที่หนึ่งคือวิธีแรกๆที่ผมพี่ๆเขาแบบสอนโหลดผ่านเว็บนะคือเว็บ เว็บนั้นคือผมผมก็ผมก็ให้อีกเครื่องหนึ่งผมใช้ใช้ให้เพื่อนผมลองโหลดแล้วก็ลองถามเพื่อนผมดูว่ามัน ping เยอะไหมเพื่อนแล้วมันเล่นได้ไหมคือพี่เขาบอกพวกเพื่อนๆผมก็บอกว่ามันก็เหมือนกันเลยเพื่อนมันก็ไม่ต่างอะไรกันมันก็ ping ขึ้นสี่ร้อยหกสิบบ้างเป็นบางครั้งบางครั้งก็เล่นได้บางครั้งก็เล่นไม่ได้ก็เหมือนกันกับแอปสี่สามเก้าครับผมก็เล่นได้เป็นบางครั้งบางครั้งก็เล่นไม่ได้ นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยเนาะก็ส่วนวิธีนี้ก็เหมือนกันครับบางครั้งก็เล่นได้บางครั้งก็เล่นไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวเราดาวน์โหลดกันเลยครับกดไปตรงดาวน์โหลดแล้วครับเห็นไหมตรงสีฟ้าเล็กๆอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะเห็นไหมน่ะมันเขียนไว้ตัว ดาวน์โหลดต่อไปครับผมก็กดไปครับผม เดี๋ยวมันจะเด้งเข้ามาตรงนี้นะ เห็นไหมแล้วเราก็กดดาวน์โหลดอีกครั้งคือมันดาวน์โหลดไปแล้วให้กดดาวน์โหลดไปครับผม ก็ของผมเดี๋ยวยังไม่ลองกดดาวน์โหลดให้ดูเลยนะ นี่ผมดาวน์โหลดไว้ประมาณสองสามวันแล้วแหละแต่ยังไม่ได้ติดตั้งนะจะลองโหลดให้ดูเฉย ตอนนี้ครับกดดาวน์โหลดไปปุ๊บแล้วของผมสังเกตนะข้างบนนะ เนี่ยตรงเนี้ย ของผมมันไม่ขึ้นมานะผม คือโหลดผ่านเว็บเชี่ยอะไรก็ไม่ขึ้นมานะไม่รู้เป็นอะไรนะคือถ้าโหลดผ่านเกมทางอื่นหรือโหลดผ่านเว็บอื่นอะไรเนี่ยในแอปแอปอื่นที่เป็นแบบ ของจีนของประเทศไหนก็ตามนะคือมันจะขึ้นมาตรงนี้แต่โหลดผ่านเว็บเว็บนี้กับ อีกเว็บหนึ่งที่เขาสอนโหลดเซิร์ฟเถื่อนเนี่ยของผมมันไม่ขึ้นมาแล้วเซิร์ฟนี้ ประมาณรอประมาณสองสามทีมันถึงจะขึ้นนะครับ ก็ไปขึ้นตอนที่เราดาวน์โหลดเสร็จนะประมาณนาทีกว่าสองนาทีนะ ก็ แต่อีกลิงก์แบบอีกเว็บหนึ่งเว็บ แรกอ่ะคือมันผมผมรอเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไม่ขึ้นมาอันนี้ก็นี่นะผมก็ขึ้นมาตรงนี้นะ คือเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาตรงนี้แหละอันที่มันดาวน์โหลดไปเมื่อกี้นะน่ะเห็นไหมขึ้นมาแล้วเนี่ย มันขึ้นมาแล้วนะ โอเคเมื่อกี้ผมเห็นน้องคนนี้มาคอมเมนต์นะผม น่าจะ คือแล้วก็เห็นหลายคนแล้วคอมเมนต์บอกว่าพี่สอนพี่สอนโหลดผ่าน พี่สอนโหลดใน iOS หน่อยคือผมไม่มี <laughs> iPhone แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่า โหลดผ่าน iOS มันต้องทำยังไงคือผมยังไม่ยังแบบ คือแบบผมไม่รู้ว่า iPhone โหลดยังไงคือผมไม่มี iPhone มาทำให้ดู คือแบบผมถ้าเกิดผมบอกไปแล้วทุกคนก็บอกไม่เข้าใจ อันนี้ก็ผมก็กดดาวน์โหลดเลยนะ แล้วก็กดติดตั้งเลยนะ กดติดตั้งมาก็ เหมือนเดิมเขาก็กดติดตั้งไปนี่ก็คงคงจะทำเป็นนะ คือผมไม่มีเครื่อง iOS ทำมาทำให้ดูนะ ต้องขอโทษด้วย ก็ลองไปหาดูนะเผื่อมีคนสอนนะ อันนี้ผมไม่มี iPhone มาทำให้ดูหรอก <laughs> โอเค ตรงนี้ผมผมอาจจะรอประมาณ เดี๋ยวผมจะคำนวณเวลาเลยนะ เดี๋ยวผมจะตัดมาช่วงอย่างคลิปจะยาวเนาะ อันนี้น่าจะรอประมาณหนึ่งนาทีนะผม อันนี้ผมไม่ตัดดีกว่า เดี๋ยวให้ดูเลย เดี๋ยวผมจะคำนวณเวลานะ อันนี้ก็ผ่านไปประมาณสองนาทีกว่านะ แต่ตอนนี้เขียนสามนาทีคือเมื่อกี้ผมผมเริ่มทำได้สองนาทีแล้วนะ โอเคครับมีเสียงรถมีเสียงอะไรรบกวน อันนี้ผมต้องขออภัยด้วย ก็เดี๋ยว ถ้าเกิดคลิปนี้ อ๋อไอ้เหี้ยรถผ่านอีก ถ้าเกิดคลิปนี้ลงไปแล้วแบบใครที่ยังทำไม่ได้อีก อันนี้ผมก็ จนปัญญาแล้วจริงๆนะผมก็ ไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงแล้วนะ คือ มีหลายคนก็ติดตั้งได้หลายคนก็บอกเอ้ยพี่ติดตั้งไม่ได้ว่ะพี่เข้าเกมเข้าเกมไม่ได้ไอ้ไอ้ ถ้าคนที่ติดคือ อันนี้ ผมก็ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไรนะอันนี้นะผม อันนี้ผมจะลบทิ้งทั้งหมดเลยแล้วกันนะ โอเคไม่ต้องเหลือไว้ โอเคผมก็อันดับแรกก็อย่าเพิ่งไปเปิดมันนะเดี๋ยวผม เปิด วี พี เอ็น ก่อนเนาะ ก็ วันนี้ผมก็จะบอกอีกเรื่องหนึ่งคือโหลดผ่านเว็บนี้นะครับ ไม่ต้องไปอัปเดตนะเอออันนี้ใครที่ขึ้นแบบผมนะก็อย่าไปตกใจมันก็รอมันไปสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันก็ได้เองเนาะ <laughs> อันนี้ผมก็ไม่รู้เป็นไรนะเดี๋ยวมันจะตัดไปตอนเข้าโอเคเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับผมก็เมื่อกี้ผมก็ไป เมื่อกี้ถ้าเกิดใครสังเกตนะใครที่ขึ้นแบบของผมนะคือมันไม่สามารถเชื่อมต่อกับ อะไรเว็บชันได้คือแบบอะไรประมาณนี้คือแบบเป็นภาษาอังกฤษนะอันนี้ผมก็ ก็ก็ อ่านไม่ได้อ่านไม่อ่านว่าอ่านไม่ค่อยภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่ได้เลยแหละจริงๆผมก็ลองหาแปลดูหาวิธี คือมันน่าจะแบบว่าไม่สามารถเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ได้อะไรประมาณนี้แหละที่มันบอกเมื่อกี้นะก็ก็ไปปิด จี พี เอส นะปิดปิดเปิดใหม่เนาะก็อันนี้ก็ใครคงทำเป็นหลายคนคงทำเป็นแล้วแหละก็กดตรงสายฟ้าเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวผมจะตัดคลิปออกเลยแล้วเป็นเป็นตอนที่เข้าเกมนะเพราะว่าคลิปมันจะเป็นลายนอนนะถ้าเกิดเข้าเกมเนาะก็เดี๋ยว โอเคอันนี้ก็เข้าเกมมานะคลิปมันจะเป็นลายนอนเนาะผมก็เลยแบบตัดออกจากคลิปนั้นเดี๋ยวแบบหลายคนบอกเออภาพไม่เต็มจอภาพไม่อะไรภาพอะไรอีกโอ้โห คือ ผมอัดมันอัดทีเดียวไม่ได้ครับลายตั้งกับลายนอนเนาะมันเป็นอัดผ่านมือถือเนาะไม่ได้อัดผ่านคอมเนาะ โอเคครับนี่ครับคือมันไม่ได้อัปเดตเลยนะ จากที่ผมลองทำดูไปครั้งที่ครั้งที่แล้วนะ นี่ผมลองทำไปสองครั้งแล้ว ครั้งแรกผมทำไปแล้วผมก็ทำคลิปแต่บังเอิญว่าคลิปมันเสียงหายครับผม ผมก็เลยมาทำใหม่เนาะ อันนี้ถ้าเกิดคลิปที่แล้วที่ผมทำไปผมลองคำนวณเวลาดูลองจับเวลาดู ใช้เวลาไปประมาณหกนาทีเศษๆครับผม ถ้าเกิดเน็ตใครแรงจริงๆนะแรงสำหรับการดาวน์โหลดนะ ก็ล็อกอินครับ อันนี้ล็อกอินก็เหมือนเดิมครับสองแอปที่ผมให้ที่ผมสอนสมัครไปนะ WeChat กับ คิว คิว นะ อันนี้เดี๋ยวผมจะล็อกอินผ่าน WeChat แล้วกัน อันนี้จะทำให้ดูเลยนะ ไม่มีการตัดอะไรทั้งสิ้นเลยนะ อันนี้ผมมาทำให้ดูสำหรับใครที่แบบโหลดผ่านสองวิธีนั้นไม่ได้ก็ลองมาทำวิธีนี้ดูนะผม ก็เมื่อกี้ผมก็เห็นน้องคนหนึ่งคอมเมนต์ว่า VPN เข้าไม่ได้นะอาจเป็นอาจจะเป็นเพราะแบบของผมก็ได้นะอาจจะไม่สามารถเชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ก็ได้นะ ให้มาดูคลิปนี้เนาะคือพี่ก็ลองเปิดเปิดปิด จี พี เอส ใหม่แล้วก็เปิด VPN ใหม่ก็ได้ครับผม อันนี้ผมจะรับของอ่ะ ปิงแดงเหมือนเดิมครับผม ปิงยังแดงเหมือนเดิมนะ เออ อันนี้คือกูรับไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ เออ อันนี้อะไรเนี่ย อืม กูรับไปแล้วไอ้บ้า นี่เห็นไหมครับ <laughs> ก็ยังเล่นไม่ได้เนาะ ก็โอเคครับ ก็สรุปคือดาวน์โหลดได้นะครับผม สรุปคือดาวน์โหลดได้นะ เล่นได้เป็นบางเวลานะ บางบางเวลาก็เล่นได้ บางครั้งก็เล่นไม่ได้นะ อันนี้ไม่ต้องแปลกใจมันเป็นลดสี่เปอร์เซ็นต์หรือบวกสี่เปอร์เซ็นต์นะไอ้บ้า นี่นะครับผม ก็โหลดได้ปกติครับผม โอเคครับผม สรุปคือโหลดได้นะครับผม โหลดเร็วด้วย ไม่ต้องอัปเดตด้วยสำหรับคนที่เคยถามผมว่ามีวิธีโหลดที่ไม่ต้องอัปเดตไหม นี่วิธีนี้เลยครับผม หลายๆคนว่าอัปเดตแล้วพอติดตั้งอีกทีมันติดตั้งไม่ได้ก็ลองมาทำวิธีนี้ดูนะ ก็อะไรก็ยังไงก็ถามมาแล้วกัน คอมเมนต์มาไว้แล้วกัน เดี๋ยวผมจะไปตอบนะครับผม แล้วผมขอพยายามอีกอย่างหนึ่งนะผม ผมไม่อยากไปเจอแบบคอมเมนต์แบบอย่างคลิปก่อนอันนี้คือคลิปสอนคือแบบอะไรอยู่ดีมาด่าพ่อมึงตายนะผมคือผม คือที่ผมก็ไม่ได้ตอบกลับไปแต่ผมคิดในใจว่า ผมคิดแบบคือว่าอะไรประมาณนี้แบบเออสงสัยบ้านเขาบ้านเขากำลังจัดงานศพให้พ่อเขาแน่ๆเลยแบบมาเล่าความเรื่องที่บ้านให้เราฟังนะผมคือพ่อเขาตายนะผมคนคนนั้นเนาะ คือแบบอยู่ดีๆก็มาด่ากันครับผมโอ้โห แม่งเสียความรู้สึกเลย ไม่เป็นไรครับผมคือผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรแล้วแหละ <laughs> ก็ด่าเถอะด่าผมก็ชินกับการด่าแล้วด่ามาผมก็ด่ากลับแค่นั้นแหละครับ สุดๆแฟร์ๆนะผม ไปแล้วครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยถ้าเกิดมีวิธีใหม่มีวิธีอะไรที่เร็วกว่านี้เดี๋ยวผมจะมาสอนนะผมคลิปนี้ก็ การดาวน์โหลดของผมนะเฉพาะการดาวน์โหลดนะดาวน์โหลดติดตั้งเข้าเกมประมาณห้านาทีนะผมประมาณห้านาที ไม่เกินสิบนาทีอ่ะผมตีไว้อย่างนี้เลยกันถ้าเกิดเป็นเน็ตมือถือก็อาจจะช้าหน่อยนะผมเป็นเน็ตมือถือก็อาจจะยี่สิบนาทีเนาะก็ ถ้าเกิดมีวิธีใหม่เดี๋ยวผมจะมาสอนนะก็ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดติดกดไลค์กด subscribe ผมด้วยไปละ